เครื่องดนตรีตามประเทศในอาเซียน ราชอาณาจักรไทย ซอสามสาย เป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง จำพวกเครื่องสาย มีขนาดใหญ่กว่าซอด้วงหรือซออู้ และมีลักษณะพิเศษคือ มีสามสาย มีคันชักอิสระ กะโหลกซอมีขนาดใหญ่ นับเป็นเครื่องดนตรีที่มีความสง่างามชิ้นหนึ่งในวงเครื่องสาย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ซาง เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมือง ซางมีลักษณะเฉพาะ มีจุดเด่นตรงที่เป็นพิณโบราณของชาวพื้นเมืองที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
มาเลเซีย เซรูไน เป็นเครื่องเป่าดั้งเดิมของชาวมาเลย์ เป็นเครื่องดนตรีที่มีมานาน และเล่นโดยชุมชนชาวมาเลย์ในรัฐกลันตัน ชายฝั่งทะเลตะวันออกของมาเลย์ ตัวเซรูไนมีรูที่ใช้นิ้วปิดข้างหน้า เจ็ดสิบห้า ข้างหลัง และเสียงผ่อนคลาย
ราชอาณาจักรกัมพูชา
จับเปย เครื่องสายประเภทดีดชนิดหนึ่งของประเทศกัมพูชา มีคันทวนค่อนข้างยาวและตัวกะโหลกใหญ่ ส่วนลูกบิดสำหรับขึงและสายไนลอนขึ้นสายสองสาย ลักษณะคล้ายกับกระจับปี่ของไทย แต่ต่างตรงที่กระจับปี่จะขึ้นสายสี่
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
แคน เครื่องดนตรีชนิดนี้จะใช้ไม้ซางขนาดต่าง ๆ ประกอบกันเข้าเป็นตัวแคน แคนเป็นเครื่องเป่ามีลิ้นโลหะ เสียงเกิดจากลมผ่านลิ้นโลหะไปตามลำไม้ที่เป็นลูกแคน การเป่าแคนต้องใช้ทั้งเป่าลมและดูดลมออกด้วย จึงเป่ายาก
สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ดานีเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย มีลักษณะคล้ายซอด้วงของไทย มีเสียงเฉพาะสูงต่ำเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ดานีมีสองสาย มีลักษณะยาว สายทำมาจากไหมถัก และกล่องเสียงทำมาจากหนังงู
สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
อังกะลุง อังกะลุงเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในประเภทเครื่องตี ที่เกิดจากการเขย่าเพื่อให้กระบอกไปกระทบกับรางไม้ เกิดเป็นโทนเสียงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อังกะลุงจึงเป็นเครื่องดนตรีที่มีความแตกต่างจากเครื่องดนตรีประเภทอื่นที่ไม่สามารถบรรเลงเพลงในตัวเองได้ แต่ต้องบรรเลงเป็นวง สลับกับการเขย่ากระบอกอังกะลุง
บรูไนดารุสซาลาม แทมบัตเป็นเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายกีตาร์มีสายทั้งหมด สิบสอง เส้น ดีดด้วยปีกไม่เหมือนกับเครื่องดนตรีตะวันตก เช่น แทมบัตไม่มี น้ำสลักการปรับเสียงและรูปแบบ การเล่นของแทมบัตนั้นมีส่วนคล้ายคลึงกับเครื่องดนตรีของชาวอาหรับ
สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ชามกระดิ่งเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดเสียงอย่างง่าย เป็นเครื่องเคาะมักจะมีรูเปิดด้านหนึ่ง ปิดด้านหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดเสียงก้องเมื่อเคาะ ลักษณะเด่นเพิ่มเติมคือมีลูกกระดิ่งห้อยอยู่ในตัว ส่วนใหญ่กระดิ่งมักจะทำโดยโลหะ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ดีซิเป็นขลุ่ยจีนดั้งเดิมมีปุ่มสามปุ่ม อาจจะมีแผ่นบางๆเพื่อปิดรูไว้ เพื่อทำให้เกิดเสียงรัว เชื่อกันว่าดีซินำมาจากทิเบตในช่วงยุคราชวงศ์ฮัน และตั้งแต่นั้นมาก็มีการใช้ในประเทศจีนมาในเวลากว่าสองพันปีแล้ว ผู้เล่นจะมีเทคนิคในการเป่ามากมาย ซึ่งก็จะทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันไป